สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาในครั้งนี้นะครับ ก็จะขอพูดเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับ หรือภาษาองค์กรจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับ ผมได้พูดไปแล้วในคลิปต้นๆนะครับ แต่เป็นเรื่องของการใช้คำพูดซะส่วนใหญ่ เพราะเวลาเราพูดถึงเรื่องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคนจะนึกถึงเรื่องของคนที่พูดนะครับ หรือเป็นคนที่สื่อซะมากกว่านั้นในครั้งนี้นะครับเราก็จะพูดถึงคนที่รับสารนะครับ ก็คือคนฟังนะครับ เพราะฉะนั้นคนฟังเนี่ยไอ้การฟังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันการฟังจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโดยความหมายนะครับที่ผมค้นหามาเนี่ยเขาบอกว่าความหมายของการฟังเนี่ยก็คือความสามารถในการรับรู้และเข้าใจความหมายของวลีหรือประโยคนะครับ และข้อความสำคัญนะครับ เข้าใจรายละเอียดใจความสำคัญนะครับ พร้อมทั้งสรุป ความเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้ฟังรวมทั้งเข้าใจจุดประสงค์ของผู้พูดนะครับ คือเข้าใจจุดประสงค์ของผู้ที่ส่งสารมาได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งนะครับก็คือกระบวนการการรับเอาสิ่งที่ได้ยินนะครับ ได้ฟังมาจัดระเบียบนะครับ เป็นคำหรือเป็นวลีหรือเป็นประโยคนะครับ แล้วนำไปสู่การตีความหมายทางไวยากรณ์นะครับ รวมกับบริบทของการใช้ภาษา อันนี้เป็นของเอ่อคุณวัชรพลวิบูลย์สลินนะครับ ซึ่งผมไปหามา แต่เอาง่ายๆครับ ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ สรุปการฟังหรือการรับสารนะครับ เขาบอกว่าการฟังเนี่ยมิใช่เพียงแค่ได้ยินคำพูดนะครับ แต่หมายถึงความสามารถในการแยกแยะสารที่ส่งมาว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นความรู้สึก เป็นค่านิยม หรืออันไหนเป็นความคิดนะครับ เพื่อที่เราจะได้แน่ใจว่าเราได้รับสารที่แท้จริงนะครับ เราลองคิดดูนะครับในชีวิตปัจจุบันนะครับ เราได้รับสารเนี่ยนะครับจากผู้พูดเนี่ยนะครับ ในการส่งสารของผู้พูดเนี่ยนะครับ บางครั้งนะครับมันรวมมาหมดเลยนะครับ มันจะมีทั้งข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ความนิยมหรือความคิดของเขานะครับ ความชอบไม่ชอบของเขาผสมมาอยู่ในนั้นหมดเลยนั้นตัวเราเวลาเรารับมาเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้รับสารที่แท้จริงหรือไม่แท้จริงก็ได้นะครับ อาจได้รับสารที่แท้จริงแต่บวกด้วยความคิดหรือความรู้สึกในทางไม่ชอบของเขาไป มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่เราได้รับสารนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ ผมมีแผนภูมินะครับ เปรียบเทียบนะครับ การได้ยินกับการได้ฟังนะครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบของการการฟังเนี่ยมีทั้งเรื่องของการได้ยินนะครับ และการตีความต่างๆนะครับ เราพูดง่ายๆนะครับ เรามาดูตรงฝั่งของการได้ยินนะครับ เมื่อมีเสียงนะครับ เสียงอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บนะครับ เข้ามาที่หูเรานะครับ เรารับรู้เสียงนะครับ อย่างเช่น สมมุติมีเสียงมาปุ๊บอ่า เสียงเนี้ยเป็นเสียงรถยนต์นะครับอ่าเสียงนี้เป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรือเสียงนี้เป็นเสียงนายกพูด ซึ่งเรารู้จักกันนะครับ นั่นคือการได้ยินเฉยๆ เราได้ยินได้ยินก็คือถามว่าเรา อะไรไหมก็ไม่ก็คือได้ยินก็คือผ่านๆไปนะครับพอมาถึงเรื่องของการได้ฟังเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการตีความหมายการตีความแปลความหมายก็คือสิ่งที่เราได้ยินนะครับเราต้องมาตีแปลความหมายนะครับแล้วก็ให้เข้าใจนะครับมันจะบวกด้วยการวิเคราะห์การสังเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ก็คือไอ้สิ่งที่เราได้ยินนั้นน่ะมันคืออะไรสมมุติว่าที่ผมบอกว่าการได้ยินเนี่ยนะครับเสียงที่ได้ยินมาเนี่ยอ๋อเป็นเสียงรถยนต์นะครับพอมาตีความหมายอาจจะตีว่าโอ้เสียงรถยนต์คันนี้นะครับมันเป็นเสียงรถโตโยต้าหรือเป็นเสียงรถยนต์ฮอนด้าเอ่อเครื่องเท่าไหร่เท่าไหร่คือตีความหมายลักษณะนั้นนะครับส่วนการสังเคราะห์เป็นไงฮะอาจจะเอาข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเคยรับมาแล้วนะครับก็มาตีความหมายมาเชื่อมโยงกันทำให้เกิดการเข้าใจนะครับจากนั้นเป็นไงครับเราก็จะมีเรื่องของปฏิกิริยาตอบสมองตอบสนองกับผู้ที่พูดหรือผู้ที่ส่งสารมานะครับทีนี้เรามาดูกระบวนการฟังกระบวนการฟังเนี่ยแบ่งเป็นห้า ห้ากระบวนการนะครับกระบวนการแรกผมเรียกว่ากระบวนการได้ยินนะครับกระบวนการที่สองก็คือการฟังนะครับกระบวนการที่สามคือการทำความเข้าใจกระบวนการที่สี่คือการคิดกระบวนการที่ห้าคือการนำไปใช้เรามาดูการได้ยินนะครับก็เหมือนช่วงแรกในแผนผังอันแรกก็คือเป็นการรับรู้ทางกายภาพนะครับโดยได้รับคลื่นเสียงไปยังสมองสมองจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแบบที่ผมบอกอะพอได้ยินเสียงปื๊ดอ่ะอันเนี้ยสมองสั่งแล้วเอ้ยเป็นเสียงรถนะครับแต่พอมาเรื่องกระบวนการฟังเป็นไงฮะเมื่อเสียงผ่านเข้าหูชั้นกลางแล้วเป็นไงครับเราก็จะเริ่มสนใจแล้วเกิดการรับฟังเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องของความสนใจตามมาทันทีเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรเราต้องการสนใจต้องการที่จะติดตามฟังต่อนะครับกระบวนการที่สามคือกระบวนการทำความเข้าใจนะครับเมื่อเสียงส่งต่อมาที่ประสาทเสียงนะครับกระแสเสียงเข้าสู่สมองเพื่อการแปลผลมันจะเริ่มแปลผลแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราฟังอยู่ตอนนี้มันคืออะไรเราเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของทำความเข้าใจกับมันและทำความเข้าใจนะครับกระบวนการที่สี่มาเรื่องของการคิดนะครับก็คือเมื่อผู้ฟังเนี่ยแปลความหมายตามประสบการณ์ก็คือเข้าไปสู่เรื่องสังเคราะห์และเอาเรื่องของประสบการณ์ต่างๆเข้ามาแปลผลนะครับและใช้ความคิดของตนในการประกอบเรื่องของการแปลนะครับอันนี้สิ่งที่เคยรับรู้มาแล้วที่เคยเรียนรู้มาแล้วนะครับกระบวนการที่ห้าก็คือเรื่องของการนำไปใช้ก็คือเมื่อแปลความหมายแล้วนะครับผู้ฟังจะเลือกจำนะครับและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็คือ เป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะครับก็คือนำสิ่งต่างๆที่รับรู้มานะครับคัดลอกมาแล้วคิดแล้วทำความเข้าใจแล้วทั้งวิเคราะห์ทั้งสังเคราะห์แล้วนะครับว่าอันเนี้ย คือใช้ได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของนักฟังที่ดีนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพอันแรกเลยนะครับต้องมีสมาธิในการฟังนะครับเราต้องมีสมาธินะครับอันที่สองนะครับต้องเป็นคนที่สามารถจับประเด็นสำคัญให้ได้ตัวนี้สำคัญนะครับมันจะมีหลักสูตรเลยเรื่องของการจับประเด็นสำคัญ นะครับของข้อความนะครับตัวที่สามนะครับฟังด้วยความอดทนบางคนฟังแล้วไม่อดทนนะครับมี มีสิ่งล่อใจอันอื่นนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ต้องใจจดใจจ่อนะครับ ต้องมีความอดทนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องฟังด้วยความตั้งใจนะครับ เราสังเกตไหมครับ เวลาเราดูโทรทัศน์อยู่ ผมประจำเลยดูโทรทัศน์อยู่ แล้วมีคนมาพูดอยู่ข้างๆ ถามว่าได้ยินไหมได้ยิน แต่ ตั้งใจฟังไหมไม่ได้ตั้งใจ เพราะจิตเราไปตั้งใจอยู่ที่โทรทัศน์อยู่นะครับ อันที่ห้าคือฟังด้วยความคิดพร้อมทั้งวิจารณ์แล้วก็ประเมินผลนะครับ ก็คือเราฟังแล้วนะครับ เราคิดตามนะครับ เราก็วิจารณ์ตามหรือมีข้อเสนอแนะนะครับ แล้วประเมินผลว่าสิ่งที่เราได้รับนั้น มันคืออะไร คนสื่อต้องการที่จะสื่ออะไรกับเรา ต้องการที่จะบอกอะไรกับเรานะครับ วิธีการฝึกนะครับ เพื่อให้เกิดความสามารถในการฟังนะครับ อันแรกเลยคือต้องฝึกฟัง เพื่อรับรู้นะครับ และก็เข้าใจเรื่องราวต่างๆนะครับ บางคนนะครับ พอฟังปุ๊บเนี่ยบางทีสามารถตีความได้เลยนะฮะ เก่งมากนะครับ เราลองสังเกตเวลาเราดูหนังนะฮะ ดูหนังเรื่องหนึ่งปุ๊บ พอ พอเนื้อเรื่องมาปุ๊บบางคนเนี่ยสามารถตีความในประเด็นต่อไปได้แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับ ฝึกฟังเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่องนะครับ ได้หลายครั้งบางทีใจความสำคัญเนี่ยต้องจับให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สามนะฝึกวิเคราะห์จุดมุ่งหมายและเจตนาผู้ส่ง ผู้พูดนะครับ หรือผู้ส่งสารนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย สำคัญเลยต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเจตนาผู้ส่งเนี่ยต้องการส่งอะไรนะครับ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเราไม่ได้ใจความสำคัญไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เจตนาที่เขาพูดบางทีเจตนาเขาคือต้องการให้เราเป็นไงฮะ มีความรู้สึกไม่ดีจบเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ฝึกวินิจฉัยสารนะครับ ฝึกประเมินค่าของสารที่ได้ก็คือข้อมูลต่างๆ วินิจฉัยข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จหรือเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีปฏิกิริยาตอบสนองได้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องของทักษะของการฟังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ขอความกรุณาช่วยกดไลค์นะครับ หรือกดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ